ส่วนการประเรียน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เวลานี้เลยเด้อ
กับผมพระมหาดิศักดิ์พวัฒโนนะครับ
โอวิโช โอวิโชเอาปลั๊กไฟ
นะครับ คนรูปหล่อจะชอบดื่มน้ำแดงนะครับนี่นะครับ
ตัวซีออกมานำเด้อปลั๊กสายพ่วงเอาพัดลมไงเด้อ
<laughs> เด้อนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนพร้อมด้วยทีมงานนะครับ
ศาลา ศาลาทางตรงประตูโค้งเข้ามา
พระอาจารย์ศรีพรนะครับนี่มารับน้ำปานะนะครับนี่
เปิด
ก่อนก่อนที่จะไปทำงานก็เผาหัวก่อนนะครับด้วยกาแฟนะครับ
ปลั๊กโค้งเข้ามาเลยเด้อ
เด้อนี่นะครับทีมงานน้ำปานะนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับพร้อมด้วยทีมงานวันนี้มีบุญบวชนะครับบวชเจ็ดนาคด้วยกันนะครับ บุญบวชใหญ่นะครับบวชจำพรรษานะครับ เด้อนะครับเก็บสิบบาทนะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ
กาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นโยม
เตรียมน้ำปานะไว้ถวาย นะครับ กาแฟ น้ำปานะต่างๆนะครับไว้ถวายญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศล งานบวชนะครับแล้วก็
ก็ใช่บ้าน
นี่ครับ
บ่บ่เอาเอาเอาโซดานี่นะ
พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ
แก้วน้อยๆ
เมื่อวันก่อนทำบุญมาพันหนึ่ง
สาธุอนุโมทนานะครับพระอาจารย์พระครูนะครับร่วมบุญร่วมกุศลทีมงานน้ำปนะนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนพร้อมด้วยทีมงานวัดบ้านเกาบอนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทอนุโมทนาสาธุนะครับนี่ จะรับน้ำแดงบ่ครับนี่ น้ำแดงโซดาบ่ครับ
เอาน้ำแดงโซดา
น้ำแดงโซดานะครับไปชมมหาแมววัตกี้นะครับว่าคนหน้าตาดีจะรับน้ำแดงนะครับ เด้อ
มัน
ยัง
เอากาแฟกาแฟคือตีเดี๋ยวตาไม่เย็นน้ำแดง
โอ้กาแฟกาแฟตีเพิ่นเตี้ย เด้อนะครับวันนี้มีบวชนาคนะครับ
ใส่กาแฟ
พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่านาคเจ็ดนาคนี่มาจากเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะครับ เด้อหลายที่ด้วยกันนะครับ ทีมงานน้ำปนะนะครับ มีช่างคนหนึ่งเป็นลาเต้อาร์ตนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ว่างอยู่ครับไหนว่าง
ตอนนี้ว่างบวชมีบุญจะได้ฉันลาเต้อาร์ตนะครับ เด้อ นะครับมาถ่ายคนหน้าตาดีจะรับน้ำแดงนะครับ
ดีดีต่อสุขภาพครับอาจารย์
ดีต่อสุขภาพบ่ อันนี้มาแต่ใส่ในเส้นวิทย์นี่
เอานี้หมดเลยครับ
โอ้ยพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เบิ่งเพิ่นเทศว่าเบิ่งเพิ่นอันอันมือมือน่ะ
ดื้อนะครับ ยัง
มืออัน
ไปขึ้นบงไม้บ่
อันอันรับพัดมาน่ะนะ
โอ้ เพิ่นนั่นก้าวอนุโมทนาบ่
ก็ท่าเลยเนาะ
โอ้ยเว้านิดเดียวนึงน้ำตาบ่ให้เว้าเด้เนี่ย
แต่ว่าโอ้นิดเดียวแต่ว่าลึกซึ้งขนาดเลย
โอ้ นะครับสมกับเป็นอุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับคนยโสธรจะแบบนี้นะครับ เด้อนะครับในฐานะเป็นยโสธรก็ยกย่องจังหวัดเดียวกันก่อนนะครับ
จำได้แต่ว่าบ่ได้ด้วยบุญของเจ้าของก็ได้ด้วยบุญของหลวงตา
โอ้เรียนเก่งเนี่ยครับนี่ เรียนเก่งนะครับนี่ถ้าหลวงตาไม่ห้ามไว้จะเป็นประโยคเก้าแล้วนะครับนี่แต่ว่าหลวงตาบอกว่าพอแค่นี้นะครับมันจะเก่งเกินไปนะครับ อาจารย์มหาหิ่งพี่นาเสี่ยวเว้นบ่ครับนี่
ครับ
ประโยคสามนี่
ครับผมปีนา
ปีปีนี้ประโยคหนึ่งสองก่อนเนาะ
ครับ
เด้อนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพทีมงานน้ำปนะนะครับอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับ เห็นข้างๆนะครับนึกว่าเป็นหลวงพ่อเจ้าวาด หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนะครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามเด้อ
ผาน้ำย่อยบ่ครับนี่ครับเฮ้
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าเด้อ
<laughs> นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับปกติจะบนอยู่บนหลังคาโบสถ์โน่นนะครับนี่
ลงมานานแล้ว
ลงมานานแล้วบ่ครับ
อันนี้ยังไง
เงาะปั่น
นะครับ
ว่าบ่
ครับ
ติดต่อผมไปเป็นเลขา
เดี๋ยวจะปั่นทุเรียนเนี่ยจะปั่นทุเรียน
ก็เป็น
เลขาตำบลเลขาตำบลนะครับ
เลขาตำบล
หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนะครับ
เดี๋ยวไป
เพิ่นชั้นน้ำยังนี่ครับนี่
เงาะปั่นครับ
เอาตายแล้วมานะครับบุญมาถึงคน
เห็นบ่
ไหลหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับนี่
เห็นบ่อาจารย์
ฮะ
โขกไว้แน่นี่เราว่าดิเราเรามาเจรจาผมไปเป็นเลขานะ
สิอยู่น้ำกันได้บ่ละเสือสองตัวอยู่ทำด้วยกันนี่
แล้วก็ทำอยู่ตัวเดียวได้
<laughs> นะครับ
เราจะให้เราไปเป็นเรียกหาผม
<laughs> มาเผาครูบาอาจารย์เลยเด้อนี่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเมตตามาร่วมพิธีฌาปนกิจศพหลวงพ่อโกเอ้าเคยไปปฏิบัติธรรมกันบ่ครับเอง
ผมบ่เคย
เอ้า
ผมบ่ฮู้จักไปเด้ผมเป็นคนปะป่าปะดง
เอ้านะครับ
เรามาหาหลวงตานี่ล่ะ
เอา เพิ่นว่าหูจักกับอาจารย์มหาวงเดือนนี่ตัวพิเศษ
อืม
ผู้เป็นน้ำบอกเพิ่นมาบวชบ่นี่
ครับ
พระดังเนาะพระดังเนาะ
ผู้ตามมานี่แหละเรามาประพฤติปฏิบัติน้ำมาเวลาวันว่างเราก็มาปฏิบัติอยู่วัด งานหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็มางานหลวงตามาเจอ
ครับ
ผมหูจักเล่าตั้งแต่ปีสามหกแล้ว
มาตั้งแต่สิบสี่สิบห้า
ตั้งแต
หลวงพ่อโกนี่นะแต่
่ นั่น
แต่ห่วยบ่เว้าถึงนั่นเนาะอันอันเวอร์ชันที่สองของเราแม่นบ่ครับ
หืม ว่าท่านแรกอะไร
ไม่ เวอร์ชันแรกนี่คนแรก เวอร์ชันที่สอง
มันก็สนิทสนมกันมา
เรื่องแรกว่ะ
บัดนี้ผมก็
ตั้งแต่ผมบวชใหม่ๆ
แรกแรก
นี่สัมภาษณ์นะครับ
นี่แหละเวียนไปเวียนมาน้ำกันนี่แหละ
ครูบาอาจารย์ผู้มีความคุ้นเคยกับหลวงปู่โกนะครับหลวงพ่อโกนะครับ
แกเหนือ
อ่าพงเดชธรรมวังสูนะครับ พระอาจารย์มหาวงเดือนนี่นะครับเป็นผู้ชักชวนมาบวชนะครับ ส่วนพระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนี่พาปฏิบัติธรรมนะครับ
ไม่ใช่เป็นแค่คนรู้จัก
เป็นคนรู้จักบ่ครับเอาว่ามัน ไปพ้อกันอยู่หลายเทื่อบ่แม่นบ่ไป
คุ้นกันเบิดนั่น
ผู้ถวาย
เป็นแค่คน
แหละรุ่น
ผ้า
รู้จัก
เก่าๆแล้วคุ้นกันเบิดนั่นแหละครับ
ชื่อว่าให้ผิวพรรณ
โอ้อัน
ครับรุ่นเก่าๆคุ้นกันเบิด
รุ่น
ครับ
ครับคุ้นกันเบิด
รุ่นใหม่ๆจังบ่คุ้นดิ
ครับแต่ว่ากับผมมันกันพิเศษเดียวก็คือ
ผู้ให้ อาหารชื่อว่าให้อายุ
ปืนเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
อยู่ในกรุงเทพน้ำ
เอา
ผู้ให้ผ้าชื่อว่า
กัน
นี่ตัวแห่งผู้คุณตัวผู้นั่งอยู่นี่แห่งคุณคักตัวนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่า
นะครับทิศปืนนะครับ
สมัยผมอยู่ในกรุงเทพน้ำกันครับแล้วก็ไปหาผมอยู่วัดทอง
โอ้มันมันสะดวกอยู่ไกลเนาะ
ครับผมก็ไปหาเราอยู่เฮือน
เราต้องกดชื่อมาจู ผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้
ช่วงเราป่วยสุดท้ายแล้วแล้วไป
เอา
ให้ผิวพรรณผู้ให้
นครปฐมนี่ไปอันนี้แล้ว
หมดอีหลีบ่
ผู้ให้ทานผู้ให้อาหารชื่อว่าให้
ผมก็เลยนิมนต์หลวงตา
ขอฟัง
ก็เลยนิมนต์หลวงตามาเฮือนเล่าเพราะว่าตอนเราป่วยก็
อายุ ครับแล้วก็ผู้ให้
โอ้
แล้ว
แสงสว่าง
ไปเยี่ยม
ครับนิมนต์มาครับแล้วหลวงตาก็เลยไปเทศเอาแล้วก็เอาเรามาบวชเนี่ยช่วงสุดท้าย
ประทีปชื่อว่าให้ดวงตา
นี่นะครับพระอาจารย์มหาวงเดือนนะครับเป็นสะพานบุญนะครับเชื่อมหลวงพ่อโกนะครับ
ได้ทุกอย่างครับ
ให้ได้มาบวชนะครับหลวงพ่อพงเดช
ผู้ให้ยานผู้ให้ยานก็ให้ความสุข
นะครับ ธรรมวังสูนะครับนี่นะครับพระอาจารย์
ให้ยานยาน
หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลตั้งแต่เช้านะครับยังไม่ได้ฉันอะไรเลยนะครับรอแต่ภัตตาหารเพลนะครับก็เลยลองท้องโดยแซนด์วิชอร่อยอร่อยก่อนนะครับนี่
มีอย่างก็มาถวายแล้วหิว
แต่ว่าบ่จอยลงไปได้ครับนี่ นะครับสมบูรณ์ขึ้นอยู่นะครับนี่ดูด้วยสายตานะครับทำงาน
นี่เลยเห็นบ่เลย นี่เห็นบ่
เห็นถ่ายรูปไปยังก็เอาปูนท่าน้ำตัวให้เทว่าสันถ่ายรูปลงเฟซวัน
มีแต่ร้อยเฮ็ดงาน ผู้ใดอยากลำบากไปอยู่น้ำกันเด้อ
โอ้ยบ่ไปแล้วไปเห็นมีแต่ก้อนหินจะสิไปยุ่งได้เนาะ จะสิไปถ่ายรูปบางได้ได้ลงเฟซอยู่นี่
คันอยู่สบายสบายบ่ส่วนดอก
นะครับหลวงพ่อเจ้าหน้าตำบลใหม่ๆนะครับ วัดป่าคำเม็กนะครับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับมาร่วมงานศพของหลวงพ่อ
เอาเอ็มจีมาครับ
หลวงพ่อเอาพงเดชนะครับธรรมวังโสนะครับ
เละเลยบัดนี้
ทิศปืนนี่แหละที่สคุณเคยกับเพิ่นเนาะหลวงพ่อพงเดชเนาะ นะครับมีแต่
เฮ้ยหมด
ครูบาอาจารย์ญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหา ในอดีตชาติ
ตาตายลงเทีย
นะครับ ตายตาย ตายครั้งแรกตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ มาที่สองนี่ก็มาตายอีกเนาะ
ตายสองเถื่อน น้องน้ำตาตายสองเถื่อน
นะครับทิศปืนบอกว่าน้องของหลวงตานี่ตายสองครั้งแล้วนะครับ เอามีมีสิทธิ์อีกเด้นี่ ขันเรามาเกิดไม่ไว้ไว้นี่บ่ดนนี่เรามีสิทธิ์มาเป็นเด็กน้อยท่านยุคหลวงตาอีกเด้นี่นี่
นี่เอาแลนน้ำกรดหลวงตา
แม่นแล้ว
หาสังเกตเบิ่ง
แม่นถ้าเราถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใกล้ๆกันนี่ก็มีโอกาสสิมาพ้อหลวงตาอีกที่เทียสามเนี่ยนี่
คำเพิ่นบ่บ่แลนมาหาหลวงตาหลวงตาก็ไปหาเพิ่นเอง
ได้เราบ่ลูกนี่แม่ เจ้าว่าถามมันสิมาเกิดนะนี่บ่ลูกพี่ปืนนี่บ่วัน
ครับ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 
นะครับทุเรียนปั่นนะครับอาจารย์มหาวิรัตปั่นได้ทุกอย่างนะครับถ้าเข้าเครื่องได้นะครับ
ทุเรียนปั่น
<laughs> ทุเรียนปั่นนะครับปั่นได้ทุกอย่างนะครับ
พิเศษเมนูพิเศษ
อันนี้ไม่รู้อะไรปั่นนะครับขาวๆนี่นะครับนี่
เงาะเงาะปั่น
เงาะปั่นบ่ สงสัยเงาะมาแต่นู่นนะครับจันทบุรีนะครับเสียดายไม่ได้พระอาจารย์ไปเก็บด้วยนะครับ
โอ้โห
ไปเก็บเงาะด้วยกันนะครับ
ไปซะบ่เหรอ
พี่นา
ไปซะบ่
โอ้ยจะมันยากให้เด้อครับเด้อ
นะ
อันสามโลร้อยเขาขายก็อย่าไปต่อเขาเด้อจะมันเก็บยากแห้งให้นะ
บ่อยากเขาเก็บบ่เป็นเอง
โอ้ยเก็บจังไหนมันก็สิเอาเจ้า
คันกูเก็บเป็นง่ายๆนึงเด้
แมน อันมันปลาไปที่มันเป็นหางมันเก็บยากแต่การไปต้นดกๆเนี่ยผมอยู่มาก่อนเก็บง่าย
อันบ่แม่นต้นนี่มันเป็นต้นฮะเจ้าปล่อยตามธรรมชาติเกิดตามธรรมชาติฮะเจ้าปล่อยถิ่มแล้วนะสวนนะ
การละ
แต่มันปลอด
เรื่องขันขันมันดกๆของใหม่ๆนั่นมันเก็บง่าย
มันเป็นสวนที่ปลอดสาร
ไปไปกับบ่ส่วนเอามากับบ่แบ่งก็เลยมาสันเองเลยครับผม
เอา บัดทารถตายกลางทางเขาสิบอกว่าเจ้าคณะตำบล
ละ
พาน้ำย้อยมารถเสียอยู่ตรงนี้นะครับนี่ยังไม่ได้ขับวัดเลย
รับรอง ให้เป็นกำลังใจได้แต่ว่าซ่อมให้บ่ได้
ขนาดพระครู่ใบดีกาเพิ่นเก่งๆเดี๋ยวๆเพิ่นยัง
ว่า
โอ้จนท้อใจหุ่นในที่เหลือมันฮ้อนหลายเรื่องงอนเรื่อง
โอ้
หมดกันหลายอิหยังกันหลาย
คนเฒ่าคนเฒ่า
บัดถ้าฝนตกลงมาเพิ่นจังสู่บานนี่พาลูกน้อง ผู้ผู้หนุ่มๆนี่ไข่เนี่ยจักหน่อยนะพลังหลาย เดี๋ยวอันนี้เล่าความทุกข์ให้ฟังนะครับสมัยไปเก็บผลไม้นะครับ ไปซื้อเขานี่สามกิโลร้อยก็อย่าไปต่อเด้อนะครับมันยากเหลือเกินนะครับกว่าจะได้มานะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อ
ใช่ มาเอง